รหัส หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งหก ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง มีคะแนน สอง คะแนน Zu welchem Zweck darf die Hupe außerorts benutzt werden? Zu welchem Zweck นะคะ วัตถุประสงค์ใด จุดประสงค์อะไร darf ได้รับอนุญาต die Hupe ในการใช้แตร außerorts benutzt werden ที่จะใช้นอกหมู่บ้าน außerorts ก็คือนอกหมู่บ้านนะคะ สรุปก็คือจุดประสงค์ใดที่ได้รับอนุญาตให้ใช้แตรนะคะ die Hupe เวลาคุณอยู่นอกหมู่บ้าน ใช้ทำอะไรได้นั่นเอง หนึ่ง ใช่ไหม als Überholsignal ข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช้เป็นสัญญาณบอกว่าคุณจะแซง สอง als Rufzeichen ข้อสองเขาบอกว่าใช้ในการเรียกขานนะคะ ใช่ไหม ข้อสาม als Warnsignal ข้อสามเขาบอกว่าให้ใช้ในการเตือนอันตราย แจ้งเตือนต่างๆ ข้อใดถูกต้อง สรุปให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ การใช้แตรนอกหมู่บ้าน außerorts เนี่ยให้ใช้ทำอะไรได้ หนึ่ง เป็นสัญญาณในการแซง สอง เป็นสัญญาณในการเรียกขาน สาม เป็นสัญญาณในการเตือนภัย ข้อใดถูกต้องนะคะ ให้เวลาคิด สาม วินาที ข้อที่ถูกต้อง คิดเหมือนกันไหมคะ สรุปก็คือข้อ หนึ่ง และข้อ สาม ข้อที่สอง ผิดนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถูกต้อง นอกหมู่บ้านควรจะใช้แตรได้ในกรณีที่เป็นการแจ้งว่าจะแซงนะอะไรแบบนี้ หรือในกรณีที่คุณเจอว่าจะเกิดอันตรายนะคะ เตือนภัยให้กับคนอื่นได้รับรู้ก็สามารถใช้สัญญาณแตรได้ ข้อหนึ่งและข้อสามถูกต้องค่ะ